ให้นั่งขัดสมาธิเดี๋ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาตลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้ บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆหลับตาข้อลูกพอสบายสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกนิตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราห้ว่ให้ว่างให้ลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเรานี่ให้ว่างๆเลจ๊ะว่างเปล่าจากความคิดทั้งหลายนะแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานี้นะ ประจ,จาเอาวัยวะภายในสมมติว่าไม่มีปอดม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้กลงวงโลง่ลง,ลงเป็นโพรงภายในเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆลงว่าง กลวงภายในใคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสๆเหลอเหมือกนกระลุกโปง่งที่เราอัดลมเข้าไปเนะี่ยเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล,ล,ล่งๆว่างๆกลวงภายใน คลายท่อแก้วท่อเพชรใสใสคราวนี้เราก็นำใจของเรา่นะีน่ะไมาหยุดนิ่งๆไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจดซึ่งอยู่ใน กลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะที่จะง่ายๆไปอยู่ในกลางท้องของเรานะจะส่งจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดจะได้เล็กเท่ากับปลายเข็มให้เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เราจะ เ็เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเราจะเห็นชัดต่อมเมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิทนะจ๊ะเพราะฉะนั้นในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราก็เอาใจไว้ในกลางท้องเท่านั้นแหละประมาณนั้นซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับฐานที่เจ็ด อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างแต่ก็จะไปกังวลใจกันนะจ๊ะว่าประมาณนั้นอยู่ในกลางท้องแต่เราก็ต้องรู้จักประฐานที่เจอยู่ตรงไหนเพระฐานที่เจดนี้นะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน เราว่าวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติเรามีวัตถุประสงค์หลักๆก,ก็คือทำพระนิพพานให้แจ้งเพื่อจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ให้พ้นจากทุกข์คือทำพระนิพานให้แจ้งอันนี้เป็นหลัก อย่างน้อยก็แสวงบุญสร้างบารมีเพืให้บารมีของเราเต็มเปี่ยมนี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตเราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะแล้วก็เราก็จะต้องทำความเข้าใจว่าพระนิพพานนั้นนะอยู่ภายในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาใจของเรานะ่กลับมาไว้ในตัวโดวยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เราจะต้องเอาใจเนี่ยนะมาหยุดมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้ให้ได้ตลอดเวลาเลย ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตามเพราะนี่คือวิชาชีวิตคือกรณียกิจกิจที่เราจะต้องทำหรือเป็นงานที่แท้จริงของเรานอกนั้นเป็นงานแค่มีความสำคัญระดับรองลงมาคืองานที่เราจะต้องไปทำมาหากินทำมาค้าขาย เพื่อหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงร่างกายหล่อเลี้ยงสังขารหล่อเลี้ยงชีวิตมีชีวิตอยู่ก็เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแต่เราจะไปนิพพานได้นั้นนะจะต้องไปด้วยพระรัตนตรัยในตัวนะเราจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะถึงสังขรัตนะสามอย่างนี้ภายในตัวของเรานอกเหนือจากรัตนะภายนอกภายในในี่แหละสำคัญแต่ว่าเกื้อกูลกันระหว่างภายนอกกับภายในเราจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้พุทธรัตนะก็คือ ละแก้วใสๆรัตนะก็แปลว่าแก้วหรือเป็นหินที่มีค่าใครได้ได้มาครอบครองก็จะปลื้มใจเหมือนเพชรญญน,นินจินดาอะไรต่างๆเราน้าเป็นต้นจะต้องเข้าถึงตรงนี้ถึงพุทธรัตนะคือท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายกายท่านจะใส่เป็นแก้วเป็นเพชรเละย,ยิ่งกว่าน,นั้นประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกป,ประการเกตดอกโบโตูตั้งจยู่บนจอมกรม่อมบนบเสียนซึ่งตั้งอยู่ในใกายมหาวุรุษครบถ้วนทุกป,ประการอยู่ในอริยบทของ การเจริญสมาธิภาวนาอริยบทเดียวเพราะว่าไม่ต้องทำกิจเหมือนมนุษย์ไม่มีปวดไม่มีเมื่อยไม่ต้องขับทายไม่ต้องพักผ่อนนอนหลับอะไรต่างๆเรานั่นเป็นตน้นกิจกิจของผู้รู้ท่านจะเป็นครังแห่งความรู้ทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตแล้วก็เป็นแหล่งแห่งความสุขแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งอานุภาพที่มีมีประมาณท่านจะประกอบไปด้วยจ,จักขุยานปัญญาวิชาและก็แสงสว่างประชุมรวมกันก่อเกิดได้ทำทั้งก้อนถึงเรียกว่ากายทมหรือธรรมกาย ่นหลาเราก็ต้องเข้าถึงพุทธรัตนาตรงนี้ธรรมรัตนะจะเป็นดวงธรรมใสๆใ,ใสเป็นแก้วเป็นเพชรเหมือนกันลกลมรอบตัวอยู่ภายในแต่ความรู้จะบรรจุอยู่ตรงนั้นแหละสังฆรัตรนะก็คือธรรมกายละเอียดหรือกายละเอียดหาธรรมกายจะรักษา ธรรมรัตนะเอาไว้สามอย่างนี้อยู่ในตัวของเราเราเข้าถึงตรงนี้ได้จึงจะไปนิพพานได้ไปสู่อายตนะนิพพานทีนี้จะเข้าถึงรัตนะทั้งสามได้นั่นนจะต้องเริ่มต้นนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจหยุดนิ่งๆใจจะหยุดนิ่งได้ก็จะต้องมีหลักยึดของใจคือบริกรรมมณีมิตรเป็นภาพทางใจที่เราจะต้องสร้างมันขึ้นมากำหนดขึ้นมา จะเป็นดวงใสใสหรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะจ๊ะจะเป็นดวงใสๆหรือพระแก้วใสใสต่อไปเดีวพรคุณหลวงปู่ท่านจะแนะนำให้กำหนดเป็นดวงใสใท่านใช้กรว่าเครื่องไม้ที่ใสสะอาดประดดเพชรลูกที่จะละในแล้ว ไม่มีขีดควรคล้ายคนแมวโตเท่าแก้วตาทีนี่บางคนไม่เคยสังเกตแก้วตาของตัวเราหรือของคนอื่นก็จะง,ง่ายเวลานึกเอาเพชรสักเม็ดหนึ่งโคตรเพชรใหญ่ๆแต่ไม่ใช่เจรลในเป็นเหลี่ยมจะกลมรอบตัวใส นึกถึงความใสของเพชรที่ต้องแสงแต่ว่ากลมอรอบตัวนั่นแหละเป็นบริกรรมนิมิตคือที่ยึดที่เกาะของใจเราแทนการนึกถึงคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานเป็นต้นแล้วก็ต้องมานึกอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้วย ดี๋ยวจะนึกเป็นพระแก้วใสก็ได้องค์พระพระพุทธรูปที่เรากราบไหว้บูชาที่ทานโดวยวัสดุต่างๆจะเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนก็ได้แต่องค์พระที่กำหนดนี้เนี่ยยังมีลักษณะมหาบุรุษไม่ครบหรือมางทีก็ไม่มีกันแล้วแต่ช่างเขาจะจินตนานการ ปัานกันไปยังไงหลอออกมายังไงแต่ก็ใช้ได้ใช้เป็นบริกรรมนิมิตได้แต่ี้การนึกถึงบริกรรมนิมิตด,ดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆเนี่ยเราต้องนึกให้เป็นคือจอะไปเค้นภาพ หลับตาแล้วเราจะไปเคณ้นภาพให้มันเห็นชัดได้ดังใจนั่นแหละเหมือนเราลืมตาเห็นนันมันคงไม่ได้เราจะขืนทําอย่างนั้นมันจะปวดทิศสะมันแกลงมันเตึงมันเครียดแล้วมันก็ทําให้เราเบื่อท้อใจพัอนเลิกนั่งสม,มาธิก็เหนื่อยเพราะการเห็นภาพทางใจนั้นแหละ มันจะแตกต่างจากการเห็นภาพดุดมังสะจักสุหรือตานเนื้อมันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเห็นเลยมันก็คือมันโนภาพที่เรานึกถึงเหมือนอย่างเรานึกถึงขันล่างหน้าแปลงสีฟันยาสีฟันดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ดอกบัวดอกกุหลาบของที่เรารักอะไรอย่างนั้นอันไหนสิ่งไหนเราคุ้นเคยมากมันก็นึกได้ชัดสิ่งไหนเราไม่คุ้นมันก็ไม่ค่อยจะชัดเพราะมันเป็นมนโนภาพทางใจที่เรียกว่าบริกรรมมณีมิตรซึ่ง การนึกถึงดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆก็ใช้ทำนองนั้นแหละคือนึกธรรมดานน่ะแหละเน<ม>ีย่ยนึกถึงมหาธรรมกายเจดีเห็นไหมจ๊ะเราก็นึกธรรมดาซึ่งมันก็เป็นภาพทางใจแต่มันไม่ชัดเจนเหรอกบางคนชัดเจนมากบางคนชัดเจนน้อยตรงนี้แหละที่ ถ้าหากเราทำความเข้าใจได้และก็ทำเป็นเดี๋ยวใจมันจะหยุดนิ่งขึ้นมาเพราะอยู่อารมณ์เดียวมีอารมณ์เดียวแต่ใน,นการนึกถึงดวงใสหรือพระแก้วใสๆก็ในทรรนองเดียวกันนะจ๊ะคือเราก็ต้องใจเย็นค่อยๆค่อยๆนึกนึกเท่าที่เรานึกได้ นึกแล้ว,ลวยังรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายระบบประสาทกล้ามเนื้อมันผ่อนคลายไม่เกร็งไม่ตึงอย่างนั้นถูกวิธีแล้วก็ต้องทำใจเย็นเย็นอย่าไปลำคาญหรือที่เรานึกไม่ชัดเห็นไม่ชัดอย่าไปลำคาญแล้วอ,อย่าไปฮึดฮัด ว่าแม่เรานึกอะไรก็นึกได้ชัดทำไมมันนึกอย่างนี้มันไม่ชัดนึกเท่าที่นึกได้นึกได้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นสมมติเรานึกถึงดวงนะฮะกลม,กมบางทีมันจะบูดมั่งเบี้ยวมึงจังมันให้มีภาพอยู่ในท้องก็แล้วกันองค์พระเหมืองกันบางทีก็เห็นทั้งแต่เสียนมัง แขนขามืออะไรก็ดูไปเพื่อต้องการให้ใจอยู่กับตัวและกับประครใจเดยบริกรรมภาวนาภาวนาในใจอย่างสบายๆภาวนาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมาอรังจะภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนานะอยากอยู่เฉยๆนิ่งๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องหวนกลับมาภาวนาใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับหลักให้ได้ว่า วัตถุประสงค์ของการทำอย่างนี้ต้องการให้ใจเนี่ยมาอยู่กับตัวอยู่ในกลางท้องอยู่ตรงบริเวณฐานที่เจ็ดเพื่อให้หยุดให้นิ่งพออยู่นานจนกระทั่งมันหยุดมันนิ่งนิ่งนี่คือวัตถุประสงค์ของเราจับหลักตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวและไปสู่อายตนานิพานหยุดใจเนี่ยเป็นตัวสำเร็จเลยพูดสันส้นๆว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จหมายเอาหยุดใจดังนั้นเน่เราก็ค่อยๆประคองใจให,หยุดนิ่ง อย่ากดลูกในตาลงไปดูนะจ๊ะเพราะตาเนื้อมันเห็นไม่ได้เราจะเกิดเรากดลงไปแล้วมันตึงก็รีบลืมตาแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายร่างกายจิตใจพอรู้สึกสบายก็เริ่มต้นกันใหม่หยุดใจนิ่งๆ หรือเราจะวางใจนิ่งเฉยๆโดยไม่นึกภาพดวงแก้วหรือองค์พระก็ยังได้ถ้าเรามั่นใจว่าเรา,วาเวลาทำอย่างนี้แล้วใจไม่ฟุง้งรู้สึกสงบดีก็ให้ทำอย่างนี้นะลูกนะก็หยุดนิ่งเฉยๆทำความรู้สึกว่าใจอยู่ในกลางทอ้อง แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยอย่างสบายสบายอย่าทิ้งคำนี้นะลูกนะให้มีสติกับสบายเนี่ยควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอสติสบายนิ่งๆค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ มีความมืดให้ดูก็จงอยู่กับความมืดนั้นด้วยใจที่เบิกบานแช่มชื่นไม่ทุกข์ใจมีแสงสว่างให้ดูก็อย่าไปตื่นเต้นก็ดูไปเรื่อยๆมีอะไรให้ดูแล้วก็ดูไปตรงนี้ต้องจำนะลุงนะดูไปเรื่อยๆอย่างส,สบาย โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะมันทาไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้มันถูกรือว่ามันผิดเราคิดไปเองแล้วมันเกิดขึ้นจริงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นให้นั่งแบบเด็กๆที่ i n นโนเซนคือไม่มีความคิดอะไรมากมายทำเฉยๆนิ่งๆ วัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหรือกลางทองของเราเนยสะดือขึ้นมาสองนิ้วมืออย่างสบายนี่คือวัตถุประสงค์แล้ทีนี้พรเราภาวน,นาไปฝึกใจไปเรื่อยๆมันอาจจะมีปรากฏการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะ คือตัวมันจะพองม้างกับตัวขยายบ้างตัวยืดสูงไปบ้่งขยายออกไปทางกว้างบ้างหรือตัวยุบลงไปบ้างตัวโยกบ้างตัวโครงม้างตัวเบาบ้างตัวลอยบ้างหรือหล่นลงไป เหมือนตกจากที่สูงลงไปมั่งหรืออะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะให้ทำเฉยเฉยทุกทุกประสบประการนะจ๊ะให้ทำเฉยเฉยทำใจหลวมๆเหมือนสวมเสื้อผ้าหลวมๆให้ผ่อนคลายแล้วก็ทำใจสบายสบาย นิ่งๆเฉยๆอย่างนี้เรื่อยไปเลยมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ดูไปถ้าสมมุติเราทำถูกวิธีเนี่ยตัวมันจะไม่ทึบไม่แคบไม่อึดอัดมันจะโลง่งมันจะโปรง่งมันจะเบามันจะสบายสบายอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน บางทีรู้สึกตัวหายหรือหายเป็นบางส่วนมือหายเท้าหายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ให้เฉยๆนะลูกนะเฉยๆอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรทำเฉยๆเฉยทุกประสบการณ์นิ่งๆแล้วถ้ามันวูบลงไปก็ บางคนอาจจะหวาดเสียวแต่บางคนก็ไม่หวาดเสียวถ้าลงอย่างนุ่มนวลเคลื่อนไปอย่างนุ่มนวลแต่ถ้าพลวดพลาดก็อาจจะสะดุ้งมันก็ช่างมันมันหวาดเสียวก็อย่าวาดเสียวนานแต่เขายืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไรจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราจำเอาไว้ว่าหยุด เป็นตัวสำเร็จเราต้องวางเฉยเป็นอุเบกขาในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวหรือนอกเหนื่อจากนั้นหยุดกันนิ่งอย่างเดียวเฉยๆมีความมืดให้ดูแล้วก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นมีแสงสว่างให้ดูแล้วก็ดูไป มีดวงธรรมให้ดูเป็นดวงกลมใสๆแล้วก็ดูไปมีกายให้ดูก็ดูไปมีองค์พระให้ดูแล้วก็ดูไป,ด,ด,ไป,ด,ด,ไปดูไปโดยปราศจากความคิดก็ทำจิตให้สงบนิ่ง,งๆเฉยๆอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละทำอย่างนี้น้ลูกนะเดี๋ยวเราจะอัศจรรย์ใจกับสิ่งที่ เราทำอย่างนี้เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเป็นใจให้ลูกทุกคนผู้มีบุญที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวก็ขอให้ประคองใจให้หยุดนิ่งตามที่ได้แนะนำมาดังกล่าวอย่างสบายสบายนะลูกนะเดี๋ยวจะสมหวังดังใจอย่างที่เรานึกไม่ถึงทีเดียว ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆทะลุนะา